สวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็ วันนี้มาดูงานวันที่ห้า เจ้าฮิโน่โปรเฟีย เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวผมพากลับกล้องเหยียบเบรกดู เสร็จแล้วล่ะก็เดี๋ยวจะติดเครื่องแล้ว เป็นไงหวานไหมปะโถ ฉ่ำไปเลย นี่นะจบเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะติดเครื่องนะติดเครื่องแล้ว จบ นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดเครื่องอยู่แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นทำใจรุ่มๆเอาไว้วัยรุ่น ทำใจรุ่มๆกันเอาไว้เสร็จมาแล้วล่ะ เดี๋ยวจะ ติดเครื่องลองระบบย้ายรถออก ก็วันนี้วันที่ห้านะครับวันที่ห้า อันนี้เดินระบบลมใหม่เป็นเบรกแห้งทั้งลำนะ เบรกแห้งใหม่ทั้งลำทำสิบสิบสองล้อเลย เดี๋ยวพาดูภายระบบภายใน โอ้โห ว้าวุ่นไปหมด อย่างกับสะพานพระรามแปด เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง
บ่าย บ่ายสาม อืมได้รอบบ่ายทั้งเลยบ่ายสองบ่ายสาม
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ สะพานพระรามแปดวันนี้ก็มือจะสั่นนิดนึงเพราะ รีบจัดนะฮะนิวสายลมเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ มาดูด้านหลังมั้ง นี่นะฮะ ก็ลำนี้ใส่ให้ห้าลูก วาล์วไล่ลมเร็วนะห้าลูกไปเลยสิบสองล้อคือหน่วยไว เครื่องคู่ตัวเป็น พี สิบเอ็ด นะครับ พี สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวจะติดเครื่องละ ฮะ รอแป๊บรอสักครู่เดี๋ยวพาเดินดูข้างหลังก่อนก็ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดู ทีมงานแดนสองว่าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวพาไปดูแดนสองก่อน นี่แดนสอง เจ้ารถแปดล้อนะ ก็ได้หลายแล้วนะวันนี้ นี่นะฮะเจ้ารถแปดล้อนะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะอำเภอคลองลานวันที่ห้า แต่คันโน้นเดี๋ยวจะติดเครื่องแล้วเดี๋ยวจะออก นี่ก็กระทงแท่นมานี่แล้ว คันนี้ก็ทำเป็นสิบสองล้อนะฮะ นี่แท่นหลังเขาอยู่นี่ เตรียมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะ ขี่ได้ไหมรถ ขี่ได้ก็ขี่ขี่ไม่ได้ก็ต้องขี่ ไอ้ตะขอมันอยู่นั่นนะตะขอเกี่ยวไอ้นั่นนะชาร์จแบตอะ มีสองอันเลยตรงนู้นตรงนู้น เออดู วันนี้ผมยุ่งมากเลยยุ่งถ้าผมยุ่งผมจะไม่รับโทรศัพท์ผมก็จะไม่รับด้วยเพราะว่ามัวแต่มานั่งรับโทรศัพท์นั่งคุยงานผมก็ไม่เสร็จ งานผมก็ไม่เสร็จไงมีโทรมาวันนี้เป็นสิบสายเลยผมไม่ได้รับแล้วเบอร์ใครก็ไม่รู้ ใครดูอยู่ก็อยากมีธุระก็โทรมาใหม่ได้เลยตอนนี้รับแล้ว ขาเบรกรั่วหน่อยๆนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปขี่ลองเอาโซแนกฉีดล้างน่าจะหาย ก็เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด นะ นี่นะฮะ เครื่อง พี สิบเอ็ด หน้ายื่น เดี๋ยวรอดูทีมงานดู ใส่แบตละ เบรกแห้งทั้งสิบสองล้อนะครับ เบรกแห้งทั้งหมดนะฮะ นี่ ดูได้เลย ก็วันนี้วันที่ห้านะวันที่ห้าเดี๋ยวดูว่า เออสตาร์ทเครื่องแล้วรถมันจะเป็นยังไง ดังบึ้มๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูกัน เอาเดี๋ยวรอชมตอนต่อไป เอามาดูกันต่อ เครื่องติดเรียบร้อย แน่เลี้ยวล้อให้ดูเลย แน่ โชว์การเลี้ยวล้อหน่อย พอ
พอพอ
ติดเรียบร้อยเครื่องนะฮะ
พอก่อนพี่
วันที่ห้า ลองดอดๆหน่อยดิ ก็เหลือเช็คระบบนะครับเช็คระบบรั่วไหล แล้วก็เดี๋ยวออกเรามาขี่ เอาเดี๋ยวรอชมตอนต่อไป เอามาดูเบิ้ลโชว์หน่อย เครื่องติดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวดูผม ต้องแจ้งงี้นะควันขาวคือหนึ่งกล่องยังไม่ได้ทำกล่อง อี ซี ยู นะมันยังไม่ได้ทำ นะครับควันมันจะขาว แล้วเดี๋ยวเวลาทำกล่องแล้วมันจะมันจะหายขาวทันทีเลย นะฮะก็ ติดเรียบร้อยมาแล้วเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งนี้มั่ง นี่นะเจ้า พี สิบเอ็ด นี่นะเข้าสู่วันที่ห้านะครับ ไวๆ ไม่ต้องรอนานนี่ทีมงานก็ไล่เก็บรายละเอียดอยู่ ฮะ ก็คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม